ดู อะไรนะ อุ้ย อีกแล้ว จับยากอีกแล้ว
โมจิดูตัวอะไรนี่ <laughs> โมจิตกใจ
ไม่คนก็ตกใจ อุ๊ยทำไมตกใจไปอ่ะ โมจิมันดูอย่างเดียวอ่ะ เอาอีกไหม
ตัวเขาเรียกตัวอะไรอ่ะน้องมันเด้งเนาะ
หายากแน่เลย
ฮะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้ ไม่ได้ลองกดดีๆเดี๋ยวมันก็เด้ง
นี่ มันแม่มันกระตุกไปแล้วอ่ะ
ตรงตูดอะลองกดตรงตูดดิ
เฮ้ยมันหนีมันหนี เดี๋ยวจะลองกดต้องตูมัน มันก็เด้งเหมือนกันอ่ะ
ดูแกล้งตายดูแกล้งตาย
ดู